ลุงพรนะครับเด้อ
ครับผมหวัดดี FC สุขุสุขคนครับ มื้อนี้ได้มาประมูลหนองปลานี่500ว่าท่าน ถ้าผมเลี้ยวเบิ้งเนี่ยรู้สึกว่านี่ปลาเข็งนี่โอ้ยสุดยอดเลยเลี้ยวเบิ้ง ครับเรามาลุ้นน้ำกันครับผม
เอาแล้วเครื่องติดแล้ว โอ้โดน ครับ น้ำไก่บกแล้วพี่น้อง บอกเธอโบกับแล่นวืดวาดวืดวาดอยู่ ปูกับยาเพิ่นก็สิปล่อยออกมาแล้วบัดนี้ เพราะว่าปูกับยาเพิ่นได้คำหมากคำพูแล้ว เพิ่นก็สิ ให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปน้ำกันพูดอ่ะเอ้ยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้ยพูดอ่ะ
จรวดครับพี่น้อง
จรวดแล่นแล้วพี่น้อง ลุงพรกำลัง กล้วยน้ำครับ เอา มันยังกระโดดขึ้นทั้งพวกหุ่นพี่น้อง ครับน้ำกำลังขอนแล้วครับ เฮ็ดเฮ็ดแม่นยังล่ะเพิ่นนี่ แม่น้ำไหลล่ะ แม่ ไอ้พ่อน้ำหัวทั้ง เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง น้ำนี่ก็ไหลมาเหยียบไปจักบาทเนี่ย บังไฟจะโสธรพี่น้อง ไปแล้ว ครับลุงพรเธอโบว่าท่านใส่เพีย โอ้ย ใส่สวยๆครับพี่น้อง
เก็บปลาหน่อยปลา เจ้าโทรมาพี่ เขาไปหา
ครับไปสรุปผลงานกับลุงพรครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเก็บปลาเก็บหยังเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาเข็งสลายนี่ ถึงไหนลุงพรมือผ่านบ่ พี่น้อง ครับพี่น้องเห็นบ่ เพีย คุ้มบ่มือนี่500
โอ้สุดยอดเลย
คุ้มยุ่นบ่
โอ้ได้เป็นถังความ พี่
<laughs> ไปพี่กุ้ง
กุ้งครับพี่
พี่ พี่ละครับพี่น้องก็คือว่าลุงพรว่าคุ้มอยู่ว่าท่านบัตร
ยอดแล้วครับพี่
อัน500นี่
โอ้บักเทือ
บอละ500เทอร์โบอยู่พี่น้อง
ครับ
ปลาเข็งครับปลาเข็งปลาคอยังปนกัน
เฮียพอท่านหมดอยู่เมื่อยก่อน
เมียพี่น้องจะได้ไปเฮ็ดงานต่ออีกลุงพร ช่วงบ่าย ก็สรุปแล้วก็ถือว่าโอเคบ่ 500นี่
โอเคมัน
เหมือนน้ำมันหลายไปได้นี่
หมดประมาณ100นี่ละซื้อมา 200
เหมือนน้ำมัน100 นึงครับพี่น้องสรุปแล้วว่าหมัน
มัน
ผู้ใดมักคลิปของลุงพรก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้ครับ
กดค่าตะไคร้ให้น้ำแน่
กดค่าตะไคร้น้ำในวาสนามาใส่ต้มปลาเนี่ยครับเอาโศกหมานครับพี่น้อง
ครับ
สวัสดีครับ
สำหรับ ปีใหม่ปีนี้คักพี่น้อง
กด ไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจของทีมงานไทยอีสานนี่เด้อพี่น้องเด้อ จะได้มีบ่อใดก็สิสูบให้พี่น้องไปเบิ่งทุกบ่อนั่นล่ะ
นี่ถังมีได้ปลาเนาะ
ในถังก็มีครับในถังก็ใส่ไปแล้วก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องเอา
อย่า
สวัสดีครับพี่น้องครับ
นี่ถัง